สวัสดีค่ะสจเองค่ะ วันนี้สจ จะพามาดูดอกนะคะ ดอกผักชี สวยงามค่ะ นี่ ผึ้งชอบมากเลย ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะ เก็บดอกหรอกค่ะ กินไม่ทัน ก็เลยปล่อยให้มันเป็นดอก เอาไว้ให้ผึ้งมา เก็บน้ำผึ้ง นี่แหละค่ะ ดอกผักชีสวยงามค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ